มาจริงแจกจริงตามนัดสำหรับพี่น้องประชาชนนะคะ ในส่วนของการรับสิทธิสวัสดิการจากทางภาครัฐในเดือนกันยายน ยังคงเหลือสิทธิ์ในการจ่ายเงินอีก 7 วันค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญผู้สูงอายุรับเงินพิเศษสูงสุดอยู่ที่ 800 บาทด้วยนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตสวัสดิการจากทางภาครัฐ ภายในเดือนกันยายน 2568 นี้เหลือวงเงินในการรับสิทธิ์อะไรบ้าง เดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกว่าร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ได้รับการโอนเงินในเดือนกันยายนไร่ละ 1,000 บาทไปแล้ว ส่วนใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินฟังทางนี้ค่ะ ในพื้นที่ไหนที่มีการเตรียมประชาคมหรือว่าประชาคมไปแล้วนำข้อมูลส่งให้กับกรมส่งเสริมการเกษตรหรือว่าเกษตรอำเภอไปแล้ว เตรียมที่จะส่งข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้กับธกสค่ะ ในเดือนกันยายนนี้ครั้งที่1นะคะ 12 กันยายนนี้นะคะ แล้วก็จะส่งข้อมูลให้กับธกสวันที่ 15 กันยายนกลางกระเป๋ารอการโอนเงินตามแผนการจ่ายเงิน แล้วก็ครั้งที่2หากยังคงไม่ได้รับการโอนเงินในเดือนกันยายนอีกก็จะมีการตัดข้อมูลในวันที่ 26 กันยายน แล้วก็ส่งข้อมูลให้กับธกสวันที่ 29 กันยายน 2568 ค่ะ แล้วก็รอแผนการจ่ายเงินจากทางธนาคารธกสเลย ส่วนหลายคนที่สอบถามเข้ามานะคะ ว่าได้เมื่อไหร่ได้อย่างไรได้วันไหน อันนี้ขึ้นอยู่กับเกษตรนะคะ ว่าเขาจะมีการส่งข้อมูลตัดข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสเมื่อไหร่อย่างไร หากใครไม่มั่นใจติดต่อได้ที่เกษตรอำเภอในพื้นที่ตั้งแปลงปลูกของท่านได้เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ แผนตารางการจ่ายเงินมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมสำหรับสวัสดิการจากทางภาครัฐ ในเดือนกันยายน 2568 ค่ะ ซึ่งวันที่ 1 กันยายนมีการจ่ายเงินสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนการจ่ายเงินยังคงจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องเริ่มกันวันที่ 10 กันยายนค่ะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ 600 ถึง 1,000 บาท เบี้ยผู้พิการค่ะ 800 ถึง 1,000 บาทตามช่วงอายุแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะ แล้วก็วันที่ 15 สิงหาคมนะคะ เป็นค่าป่วยการพี่น้องประชาชน ในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศ 2,000 บาทโอนตรงเข้าบัญชีค่ะ รวมไปถึงเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไปที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านการใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ วันที่ 16 กันยายนนี้นะคะ ก็จะมีการจ่ายเงินใครที่เกิดก่อนพศ 2496 กลางกระเป๋ารอการโอนเงิน แล้ววันที่ 17 กันยายน 2568 ใครที่เกิดในช่วงพศ 2496 ถึงพศ 2502 ก็จะได้รับการโอนเงิน ใครที่เกิดในช่วงพศ 2503 นะคะ ถึง 2508 วันที่ 18 กันยายน 2568 ก็จะได้รับการโอนเงินค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตารางการจ่ายเงินในวันที่ 19 กันยายน ก็จะเป็นเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการอีก 200 บาท ผ่านผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็วันที่ 30 กันยายนโค้งสุดท้ายเงินสงเคราะห์บุตรในกลุ่มผู้ประกันตน มาตรา 33 หรือว่ามาตรา 39 1,000 บาทต่อบุตร 1 คนคราวละไม่เกิน 3 คนสูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาทนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นี่คือตารางการจ่ายเงินที่นันนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ในช่วงเดือนกันยายน 2568 นี้ค่ะ และฝากประชาสัมพันธ์ถึงคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประจำตัวประชาชนเดือนละ 100 บาทนาน 8 เดือน ก็คือเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายนในปีงบประมาณ 2568 นะคะ ล่าสุดค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินจะโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัญชีมอบอำนาจให้ และโอน 3 วันรวดก็คือ 16 17 แล้วก็ 18 กันยายน ผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2508 จะได้รับวงเงินอยู่ที่ 800 บาท ผู้สูงอายุที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ 2508 จะได้รับวงเงินอยู่ที่ 600 บาทค่ะ แล้วก็ผู้สูงอายุที่เกิดในช่วงเดือนเมษายนในปี 2508 จะได้รับอยู่ที่ 500 บาท และผู้สูงอายุที่เกิดในเดือนพฤษภาคม 2508 จะได้รับอยู่ที่ 400 บาท ผู้สูงอายุที่เกิดในเดือนมิถุนายน 2508 จะได้รับอยู่ที่ 300 บาท และผู้สูงอายุที่เกิดในเดือนกรกฎาคม 2508 จะได้รับอยู่ที่ 200 บาท และผู้สูงอายุที่เกิดในเดือนสิงหาคม 2508 จะได้รับอยู่ที่ 100 บาท เตรียมความพร้อมกางกระเป๋ารอการโอนเงินนี่คือแผนตารางการจ่ายเงินทั้งหมดของเดือนกันยายนที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ เอาละค่ะ ใครอยู่ในกลุ่มไหนบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ คลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ